บางเส้นทางที่เดินมา กับแม่แล้วก็พ่อเนี่ยได้บ้าง จะได้ หาทางกลับได้ถูกง่ายขึ้นกว่าเดิมนะรวมถึงอาจจะเจอพ่อแม่น้องด้วย ใครเดิน เสียงคนพูดด้วย
สาม ไอ้น้อยไอ้สาม กลับไปกันนะเร็ว พ่อแม่รออยู่สาม
โทษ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  มันใครเนี่ย
กูน้าไอ้สามไง
หนูอย่าเข้ามา
กูจะมาเอาหลานกูกลับบ้าน
ก็น้องมันกลัวน้องจะให้มันกลับไปยังไงล่ะ
จะกลัวทำไมสามเองจำหน้าเองไม่ได้เหรอ
หนูจะให้ผมช่วยได้ยังไงเนี่ยฮะเป็นไง
ไปสาม
สามใช่น้าแท้ไหม สามทุกคน
สามมึงจะกลัวอะไรนักนะขึ้นมาไอ้สามกลับไปกับกู
สามวันนี้ ตีสามตีมัน กราบสวัสดีครับผมก็นะ คลิปนี้นะครับคนทุกคนนะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะพี่ๆนะ ก็ ต่อเป็น อี พี สองนะที่ผมกับเจ้าสามนะ ก็น้องเพิ่งจะลงทางจากพ่อแม่มา คลิปนี้ ผมจะพาเจ้าสามเนี่ย ตามหาบ้านของตัวเองแล้วก็ตามหาพ่อแม่ด้วยที่ พลัดหลงจากเจ้าสามที่น้องบอกว่า พ่อแม่ บอกว่าให้อยู่นี่เดี๋ยวกลับมารับ เป็นเวลาหนึ่งคืนแล้วพ่อแม่ยังไม่กลับมามันแปลกมาก ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่น้องหรือเปล่า หรือเขาตั้งใจมาทิ้งเจ้าสามไว้ หรือยังไงผมก็ไม่รู้นะ แต่ มันก็ไม่ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง เดี๋ยวผมจะ พาเจ้าสาม เดินป่าตามหาบ้านของตัวเอง สามพอจำได้ไหม <coughs> ไม่ได้เลย มันง่ายหนึ่งอย่างคือน้องสื่อสารกับผมได้น้องไม่ใช่คนป่า แต่ที่ยากคือน้องจำทางกลับไม่ได้ไม่รู้เส้นทางไปทางไหนยังไงทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเดินกันไปเรื่อยๆนะ เพื่อจะหา ให้พอให้แบบพอน้องพอจำได้มันต้องมีเส้นทางให้น้องมา น้องคุ้นบ้างแหละพี่พี่ สามคุ้นบ้างไหมแบบเส้นทางนิดหน่อยมีไหม พอมีนะ เดี๋ยวจะ หาเส้นทางของน้อง นะในทางทางกลับบ้านแล้วก็ ให้น้องเนี่ยได้ พอจำได้นิดหน่อยว่าตัวเองหลงมาทางไหนแล้วก็ตอนเดินพ่อแม่ก็พาเดินมาที่นี่นะ เดินมาป่าเดินมาตามป่าตามเลาะมาตามห้วยเนี่ย อาจต้องเดินลงไปตามห้วยน้องอาจจะเดินขึ้นมา แล้วก็ค่อย พา น้องกลับบ้าน ยิ่งได้เจอพ่อแม่น้องยิ่งดีนะครับเพราะว่า อืม อาจจะได้ ให้น้องกลับอยู่กับพ่อแม่เหมือนเดิมหรือถ้ายังไงก็ค่อยว่ากันว่าพ่อแม่น้องคิดอะไรอยู่ นะ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวขอกำลังใจด้วยนะให้ผมกับเจ้าสามเดินทางปลอดภัยแล้วก็ให้เจ้าสามเนี่ยได้เห็นพ่อแม่อีกครั้งได้เจอพ่อแม่อีกครั้งแล้วก็ ให้กลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวอีกครั้งทุกคนนะสามพร้อมยัง นะตอนนี้น้องแบบ อะไรวะเขินอายกล้องนะไม่อยากจะเข้ากล้องนะ เดี๋ยวจะพาน้องเดินทางกลับบ้านไปเรื่อยทุกคนกลับเดินทางหากับหาทางกลับบ้านก่อนไปเดินทางกัน ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็พาเจ้าสามนะ เดินไปตามเลาะไปตามป่าตามป่าไผ่นี้นะเผื่อเจ้าสามเนี่ย จะอ่าจำเส้นทางนะ บางเส้นทางที่เดินมา กับแม่แล้วก็พ่อเนี่ยได้บ้าง จะได้หาทางกลับได้ถูกง่ายขึ้นกว่าเดิมนะรวมถึงอาจจะเจอพ่อแม่น้องด้วย นะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าทำไมถึง อยู่ในป่าคนเดียวนะพ่อแม่บอกว่าจะกลับมารับ นะแต่ว่าหนึ่งคืนเจ้าสามอยู่ในป่าคนเดียวโดยที่ไม่มีพ่อแม่มารับเลยเป็นเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ สามพอจำได้ไหมเส้นทางเนี้ย
จำได้
จำได้เหรอ เดี๋ยว เดินแบบพักไปแล้วกันนะสาม คุณบ้างยัง
แล้ว
สามแล้วพ่อแม่ได้บอกอะไรอีกไหม
ไม่บอกเลยเลย
ไม่บอกอะไรแล้ว ก็คือบอกจะกลับมารับที่นี่เอง มันมีอะไรแปลกๆพี่ๆนะครับ ผมรู้สึกว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเจ้าสามแบบ ลูกคนเดียวเขาไม่น่าทิ้งไว้แบบนี้นะ น้องอยู่ในป่าทั้งคืนนะ เหนื่อยไปเหนื่อยก็พักนะเดินมาพักไปเดินมาไกลมากนะ นะตอนที่ผมเปิดคลิปเนี่ยเราเดินมาไกลมากแล้วพี่ๆนะครับ ผมพาเจ้าสาม นะตอนนี้พาเจ้าสามหาทางกลับอยู่แล้วก็ เรื่องพ่อแม่ค่อยว่ากันว่าจะเจอไม่เจอนะ หาทางกลับบ้านให้ได้ถ้าถึงหมู่บ้านก็อาจจะนะเจอพ่อแม่นะครับ จะรู้เลยว่าทำไมถึงปล่อยเจ้าสามอยู่ในป่าแบบนั้นคนเดียวนะ เหนื่อยก็บอกพี่นะ เดี๋ยวพาพักเมื่อคืนก็ไม่ได้กินอะไรพี่ก็ไม่เตรียมเสบียงอะไรมาเลย นะ ดีนะเจ้าสามไม่เจอคนคนเลวร้ายคนชั่วที่มันจะทำร้ายเจ้าสามหรือ ที่มันแบบ จะเอาเจ้าเจ้าสามไปเป็นทาสอย่างเงี้ยดีพี่มาเจอก่อนนะ สามไม่เดินมาทางนี้ไหมมากับพ่อแม่เดินทางนี้ไหม ทางนี้เหรอ
อืม
น้องมีรองเท้าคู่หนึ่ง มี เสื้อมีกางเกงนะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน แล้วตอนเดินมากับพ่อแม่เดินมาไกลไหมสาม
ใช่
ไกลมากใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ ทำไม พ่อแม่น้องมามาให้น้องเดินไกลอย่างเงี้ยอายุแค่สิบขวบขวบกว่าๆเอง สามพักตรงนี้ก่อน ทุกคนขอนั่งพักสักครู่พี่นะ สามมา ทุกคนนอนนั่งพักก่อนสักครู่นะครับเพราะว่าเมื่อยขาแล้วก็เดินไกลด้วย นะไหม เมื่อคืนน้องเหมือนผมรู้สึกว่า น้องกลัวแล้วไม่กล้าไปไหน น่าจะอยู่จุดนั้นที่พ่อแม่ให้อยู่เป็นเหมือนแคมป์เก่านะแคมป์เก่าแคมป์หนึ่ง นะ เหมือนกับนั่งอยู่จุดนั้นทั้งคืนนั่งร้องไห้คนเดียว นะครับ แล้วก็ มันก็ผมก็บังเอิญมาเจอนะแต่น้องร้องไห้เสียงดังนะดีที่พี่มาเจอนะถ้าเองเจอคนอื่นนะเองจะไม่รอดนะ หิวไหม เดี๋ยวพี่พาไป กินคุยข้าวให้อิ่มจะได้มีแรง ก็ดูทุกคนถ้า หาทางกลับหมู่บ้านน้องไม่ได้ ก็กลับไปที่บ้านผม นะ จะได้ไปเจอน้องต้นไม้ด้วย ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด เฮ้ย เสียงใครวะ เสียงใครวะสาม เสียงใครเดิน เสียงคนพูดด้วย
สาม ไอ้น้อยไอ้สาม กลับไปกันนะเร็ว พ่อแม่รออยู่สาม
สามเดี๋ยวเพิ่งไป เสียงมันมีคนเรียกไอ้สาม
สามมาตามหาเองนะเองอยู่ไหนสาม
มันมาเป็นน้าไอ้สามเองมีน้าไหม
อืม
ไม่มีเหรอ
เออ
ไปสาม
ไม่มี
แล้วใครมาเรียกไอ้สามวะ
กลับมาหาน้าเร็วกลับบ้าน
ทุกคนมีคนเรียกตามหาสามนะ บอกว่ากลับไปกันนะแล้วกลับบ้าน แล้วสามบอกว่าสามไม่มีนะแล้วสามก็ใส่หัวบอกว่าไม่ไปไม่ไป สามขับเป็นใครอะ
ไม่รู้
เฮ้ย
เขาเป็นใครไม่รู้ ตอนนี้ผมกลัวมาก
สามไม่ต้องกลัวพี่ช่วยเองได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวปลอดภัยอยู่กับพี่ปลอดภัย นะ สามไม่ต้องกลัว เดินตามพี่มา เราระวังสามอย่าเดินห่างพี่นะสาม ได้ยินไหม
ได้ยิน
อย่าเดินห่างพี่นะ อยู่ใกล้พี่ไว้นะ ทุกคนมีคนเรียกเจ้าสามนะไม่รู้ว่าใครนะไม่โผล่หน้าออกมานะ ตะโกนเรียกออกมานะไม่รู้ เป็นญาติไอ้สามหรือเป็นน้าจริงๆหรือเปล่า หรือแค่ต้องการจะมา เฮ้ยถุงอะไรวะ เอาตัวไอ้สามไปหรือเปล่า นะ สาม เฮ้ย นี่มันถุงอะไรมันมีการเผาอะไรสักอย่าง สามเคยเจอตรงนี้ไหม ขยะเหรอ เหมือนขยะโดนเผาเลย
ไม่เคย
เคยเจอไหม
ไม่
ไม่เคยเนาะ ว่าใครอะ มาทำไว้อย่างเงี้ย สามตามพี่มา เดินไปเรื่อยนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เจอทางออก นะ ผมไม่รู้ว่าคนที่มันเรียกมัน เป็นใครนะมันหวังดีหรือเปล่า หรือเป็นคนไม่ดีหรือเปล่านะ สามพี่เจอทางแล้ว มาทางไหนวะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยหนามเยอะมาก สามพี่เจอทางแล้วสาม มา นี่ไงทางทุกคน เฮ้ย ร่องรอยอะไรวะสาม อะไรวะเนี่ย ใครทำอะไรวะเนี่ย คุณเห็ดเหรอ หรืออะไรวะ นี่ด้วยเนี่ยเหมือนมีการขุดเห็ดเลยว่ะสามเคยขุดเห็ดไหม
ไม่
เคยขุดเห็ดไหม
ไม่ ไม่เคย
สามเสียงเมื่อกี้ไม่ไหนวะสาม เสียงมันเงียบไปแล้ววะสาม นะ เป็นใครวะ จำคุ้นคุ้นไหมเสียงคุ้นไหม แล้วเป็นใครวะ
ไม่ ไม่
แสดงว่า เจ้าสามก็กลัวเหมือนกันเสียงคนนี้นะเจ้าสามจำได้นะ มันมาหลอกล่อเจ้าสามเชื่อใจหรือเปล่า นะ สามเองมีอะไรดีดีๆตัวหรือเปล่า เองเป็นคนเหนือเหนือเหนือมนุษย์หรือเปล่า มันเรียกเจ้าสามมันเสียงดังมากพี่พี่ มันตะโกนเรียกเลย ไม่รู้ว่าต้องการอะไรนะ โอเคทุกคน เดินลงไปตาม ร่องป่าไผ่ตรงนี้นะเพราะว่าเส้นทางหลักผมไม่รู้ว่าเป็นทางที่ถูกต้องหรือเปล่านะ ล้อป่าไผ่ไปเรื่อยนะ ตอนนี้ผมพยายามหาดู ว่ามีร่องรอย นะ ของการตั้งแคมป์หรือว่า มีหมู่บ้านที่นี่หรือเปล่า นะเจ้าสามบอกว่าผมเคยเข้ามา เคยมาที่นี่แล้วพี่ สามเคยมาหาอาหารที่นี่เหรอ
ครับ
ไป สาม ไปไม่ต้องกลัว เจ้าสามเหมือนจะกลัวๆอะไรบางอย่างนะสามกลัวอะไร ฮะมีอะไรหรือเปล่า สามไปหรือเปล่า ฮะ สามไปหรือเปล่า ฮะกลัวอะไร กลัวอะไร
คือว่า
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอยู่กับพี่ไม่ต้องกลัว ตามมา เดี๋ยว เฮ้ย สามใคร สามคนเดิมนี่ คนเดิมนี่สามเสียงมันยังไงวะ
สามเอ็งอยู่ไหน
เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
เฮ้ย ไม่ใช่ มึงจะเอาหลานกูไปไหนเอาหลานกูขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ย โทษทีนี่นี่ มึงเป็นใครเนี่ย
กูน้าไอ้สามไง
ลุงเป็นนายสามเหรอ
เอาหลานกูขึ้นมา
สามใช่นายอีกไหม
เออไม่ใช่
ฮะ
กลัวมันกลัว
เฮ้ยลุงไอ้สามมันบอกว่ามันลุงไม่ใช่น้ามันมันกลัว
ไอ้สาม
สามดูข้างหลังพี่ดูข้างหลังพี่
จำอาเองไม่ได้เหรอไอ้สาม
ลุงอย่าเข้ามา
กูจะมาเอาหลานกูกลับบ้าน
ก็น้องมันกลัวน้องจะให้มันกลับไปยังไงล่ะ
จะกลัวทำไมสามเองจำน้าเองไม่ได้เหรอ
ลุงจะให้ผมช่วยได้ยังไงเนี่ยฮะ น้องมันยังกลัวอยู่เลย
ถ้าไม่ใช่หลานกูกูจะรู้จักชื่อมันได้ยังไง
แล้วน้องมันอยากกลับไหมล่ะสามอยากกลับไหม
ไป
ไม่กลับ
พ่อแม่เจ้ารออยู่ที่บ้านตอนนี้ไอ้สาม
ถามพ่อแม่รออยู่ ไม่ไปเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เฮ้ยมึงโกหกแล้วมึงเป็นใครกันแน่ฮะ
ไอ้สาม มึงจะกลับบ้านกับกูดีๆไหม หรือต้องให้กูใช้กำลังกับมึง
เฮ้ยมึงทำ คนอายุน้อยกว่าได้ไงวะฮะ
กูเรียกมึงกลับดีๆนะไอ้สาม
อย่าเข้ามาลุง ถ้าลุงเข้ามาผม
มึงเป็นใครมึงมายุ่งเกี่ยวกับหลานกูทำไม
ก็น้องมันไม่อยากกลับอะฮะลุง
มันไม่เกี่ยว
มันยังกลัวลุงเลยฮะจะให้กลับยังไง
ไปสาม
สามใช่น้าแท้ไหม
ไม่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 
สามจะทุกคน
สามมึงจะกลัวอะไรนักนะ กูจะช่วยมึง
สาม ทุกคนไอ้สามมันหาไม้ตีแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไอ้สาม
ไอ้สามมันยังกลัวลุงเลยนะจะให้มันกลับได้ไงฮะมันยังหนีลุงเลย
มึงจะไปกับกูดีๆไหมไอ้สาม
ลุงนี่เริ่มใส่อารมณ์แล้ว
ไม่
สามถอย
มึงออกไปมึงไม่เกี่ยว
สามทำนี้
เอาหลานกูขึ้นมาไอ้สามกลับไปกับกู
สามนี้ สามถอย ผมทำนี้ เฮ้ยลุงอย่าเข้ามา
เอาหลานกูขึ้นมาเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงมีอะไรวะ
ตีสามตีมัน
อ่ะ อ่ะ
สามตีมัน
ไอ้สามกูจะเอาตัวมึง ไปมากู
เข้ามา
เฮ้ย
เข้ามา
เฮ้ยไอ้สาม
เข้ามาเข้า
ไปกับกูเดี๋ยวนี้
เข้ามา
ไม่งั้นไม่มีชีวิตรอดแน่สาม
ฮะทำไมถึงอย่าอย่าตัวสามฮะ
ไปไอ้สาม ไปกูอ่ะ
ฮะ ฮะ
อ่ะ
ถอยไป
อ่ะ อ่ะ
ถอยไป
อ่ะอะไรฟาดกูวะแสบร้อนขนาดนี้
ไม้มึงอย่าบ้ากูฟาดกับไม้
อ่ะ
มึงเข้ามา
ไอ้สาม
ฮะ
มึง มึงต้องไปเป็นของกู
เฮ้ยแต่มันพูดอย่างนี้วะสามทำไมมันมันต้องการอะไรจากมึงวะ
ไอ้สาม กูต้องเอาชีวิตมึงให้ได้
เฮ้ย
ถือว่ามึงมีค่ามหาศาลกับพวกกูมาก
หมายความว่าไงวะ
เอาตัวมึงไอ้สาม
หมายความว่าไงมึงพูดอย่างนี้ฮะ
มึงก็ลองถามไอ้สามดูเผื่อมันจะบอกมึง
สาม เอ็งมีอะไรในตัววะทำไมถึงต้องการตัวเองอะ ฮะ
เป็น
เอ็งมีอะไรในตัว
คน วิเศษ
คนพิเศษ
ใครก็ต้องกราบ
ใครเขาต้องการเจ้าสาม
กูเอามาเลย
มึง มึงจะชั่วนะคิดจะเอาเจ้าสามไปเป็นเครื่องมือนะไอ้ชั่ว ไปเลย สาม เขาต้องการตัวเองใช่ไหม ฮะ ทุกคนผมรู้แล้วทำไมถึง พ่อแม่เจ้าสามมาทิ้งไว้อย่างนี้ เพราะว่าเจ้าสามเป็นเด็กที่คนต้องการ เป็นหนูน้อยที่มีพลังวิเศษ เหนือธรรมชาติผมคิดไว้แล้ว นะมีแต่คนต้องการตัวเจ้าสาม ทำไมเอ็มไม่บอกพี่อะ
กลัวบอกไป พี่เป็นอันตรายของพวกมัน
มันตามล่าจนได้พี่มันหาจนได้ มันน่าจะหาตัวเจ้าสามแต่เมื่อวานแล้วแต่มันเจอวันนี้ นะโชคดีที่ผมไปเจอเจ้าสามก่อนนะครับแล้วมันก็แสบร้อนที่มันจับตัวผมนะอยู่ใกล้ผม นะคนชั่วทุกคน ไปยังวะสาม สามไปยังวะ โชคดีมากพี่ๆที่ผมเจอเจ้าสามก่อนนะ ไม่งั้นเจ้าสามเนี่ยแย่เนี่ยเจอตัวมันนะ สาม มันมีพวกฝูงเยอะไหม
เยอะ
เยอะใช่ไหม
ใช่
ทุกคนมีพวกฝูงเยอะมากด้วย
ตอนนี้ พลังวิเศษผมยังใช้ไม่ได้ ผมเลยต้องหนีมาก่อน
แสดงว่ามันจะเอาตัวเจ้าสามไปเป็นเครื่องมือไปทำ ทำอะไรสักอย่างหรือ ไปช่วยอะไรสักอย่างเกี่ยวกับพวกมันนะนะ ผมไม่ ก็พ่อแม่เจ้าสามก็ทำถูกแล้วที่มาปล่อยเจ้าสามไว้คนเดียวอย่างนี้ นะอาจเป็นอันตรายกับตัวเจ้าสามกับครอบครัวของเขาด้วยทุกคน นะ โอเคไม่เป็นไร สามเดี๋ยวกลับมาพี่เดี๋ยวออกอย่างนี้เลย เดี๋ยวออกไปเลย นะ แล้วก็หาเส้นทางกลับล้อป่าไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ต้องออกป่าจากป่านี้ละไม่ได้แล้วอันตรายมากนะเพราะว่า มีแต่คนชั่วต้องจะเอาตัวเจ้าสามไปพี่ๆนะสาม ไป กลับ อยู่ใกล้พี่ไว้อย่าอยู่ห่างพี่นะอันตราย พี่ทุกคน เดี๋ยวขอปิดคลิปนี้แล้วก็เดินทางกลับก่อนเจ้าสามต้องอยู่ในความปลอดภัยนะครับ ถ้าเจอพ่อแม่น้องค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเอาไงต่อทุกคนนะไปอาจจะแปลงโฉมให้เจ้าสามให้ให้ให้พวกมันจำไม่ได้นะทุกคนนะครับไป